ไปดูขวดให้เขาหน่อยไปที่โรงครัวไป ขวดให้ตาหน่อยไป แล้วไปบอกเขาว่ากลางวันให้เขากินที่โรงครัวพาไป เพราะเขาไม่มีอะไรมาเลยไป ไป
นั่งเลย
ตามคนนี้ไป แล้วก็บอกแม่ครัวนะกลางวันลูกเขาได้คนคนนะกลางวันนะนะ
ป้าย่าให้ขวดก่อนชุดหนึ่งนะ
แน่แน่ไปไปไปตามไปเลย ไม่ตามไปนี่ไง
อะไรนะคะ
เอาไว้เอาไว้ไว้นี่ก่อนก็ได้
ไม่ตามเข้าไปก่อนยูมีอะไร
มึงอะโทรหากู
หลอนแล้วโยหลอนเหรอ
หลอน อันนี้หลอน
ป้านี่แบบ
นะ อะไรอะพี่
น้ำแดง
ทานเถอะพี่
ซื้อมาให้
ไม่ทาน
ป้า
ไม่ทานค่ะอิ่มแล้ว
ป้าเกณฑ์
พี่พี่พี่ให้หมอปลาช่วยเหลือ
ป้า
ไม่ทาน
ทาน
มากันแล้วนะพี่ชายพี่สาว
ป้า
เอาเจไม่เอาให้น้องเขานะ
เออให้ไปเลย
ของเจนั่นน่ะ
พระรู้ทุกอย่างอะไรในบ้านเป็นยังไง
เป็นไงอ่ะ
ตำรวจเขาพูดกัน
มันคือความฝันเหรอ
ในความฝันความจริงพระสงฆ์คุยให้เราฟัง
รู้ได้ไงความจริงป้า
นี่แหละเขาหวังดีกับเรา
ฮะ ป้าผมผมปวดหัวดูนะผมปวดหัวมากเลย
ก็ตายเลยพระสงฆ์บอก
ป้าที่ปากไม่ค่อยดีนะ
นี่แหละ
อืมปากไม่ค่อยดีจริงปากเลย
มานี่เหอะนะพี่โนดมา
เอานะ
โอ้ยเจ็บนะ
อะไร
โอ้โหย
ก็ป้าจริงผมอยู่เนี่ย
ตายมึงทำอย่างนี้ตำรวจว่ายิงมึงนะพระสงฆ์บอก
ป้าทำอยู่คนเดียวแหละ
พระสงฆ์จะจัดการให้รัตนานะ
จัดการอะไร
ความเป็นจริงอ่ะเขารู้ตัวเราเป็นยังไง
อ่ะ เอาไปกินวางกันแหละกินหน่อยก็หยิบเอากินเอง
อืม
กินเลยนะ
วางไว้ก่อนยังอิ่ม
กินก่อน
ยังอิ่มอยู่
กินเลย
พี่โนดมาพี่ศักนินมา
กินเลย
ไม่กินแล้วอิ่มท้องอย่างนี้นะ
กินเลย
เดี๋ยวความจริงตำรวจก็จะมากันละ
กินเลย
ไม่กิน
กินเลย
นั่งรอก่อนเดี๋ยวจะพาไปเข้า
ปวดหัวไหมเป็นไรวะปวดหัวมากเลย
มึงทำอย่างนี้นะเดี๋ยวตำรวจก็มาแอบยิง
ขอพิงหน่อยมันปวดหัว
มาเพ่งทำไมเล่าเดี๋ยววันบ้านนั้นกวักมือเรียกนะ
ไม่ใช่ ป้าอย่าอย่าอย่าตอแหลพอได้แล้ว
โอ้โหก็อย่ามาอยู่บ้านนี้นะคนก็พูดกันนะ
ป้าพอแล้วตอแหล
คนเขาจะแอบยิงกันโดยปริยาย
ป้าตอแหลอย่าไปตอแหล
เฮ้ยเนี่ยกวักมือเรียกเราบ้านนั้น เพื่อนพี่โนด
ป้าผมไม่เห็นมีใครปากมาเรียกเลยอะ
เฮ้อกูเห็นในใจนะ พระสงฆ์โดนบันดาลเรา
พอแล้วตอแหลนะพอเฮ้ยชักเฮ้ยรัตนาชักเฮ้ยแบบแบบแบบอะไรรัตนาชักเฮ้ย
นี่
ป้าชักไปเหรอ
ไม่ชัก
อ้าวเห็นจับนึกว่าชักเนี่ย
พระสงฆ์สั่งให้สับคน
ใจหายแวบเลย ก็ใจหายแวบเลยนึกว่ารัตนาชัก ป้าไม่ได้ชักนะเมื่อกี้
ไม่ได้ชัก
อ๋อเห็นตำมือมือจับจับผมนึกว่าป้าชัก
เดี๋ยวพี่โนบิดนัยศักนินมาหมด เฮ้ยเดี๋ยวตำรวจก็ได้ยินหรอกมึงนะมึงทำอย่างนี้นะเดี๋ยวตำรวจมากันแล้ว
ป้าทำอย่างนี้นะ
โอ้ย
เดี๋ยวชาวบ้านมากัน
โอ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวตายนะเขาสองบอกกับเราอย่างนี้เลย คนแถวนี้เขามองอะไรเห็นไปพูดกับพระสงฆ์ที่วัดแล้ว
เอ๊ะอาตาไม่ไปโรงครัวนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนทำไมคุยไม่รู้เรื่องเนี่ยอุ๊ยตายห่าพอมาถึงปั๊บเริ่มคุยไม่รู้เรื่องแล้ว แล้วจะอยู่กันได้เหรอมันเนี่ย ป้า
เมื่อกี้เราอย่างนี้นะ
เอานี่นี่
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ศักนินมาหมด ตำรวจบอก
ไปที่โรงครัวไปทำตามไปทำตามแบบ
ป้า ป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่พักให้เอารถมาจอดที่ไหน
ป้า
นี่ทำไม
คุยกับผมดีๆได้ไหม
ไม่คุยแล้วนะ
อะคุยกันดีๆ คุยกันดีๆ ไม่ดีมีเรื่อง
นั่นแหละคนจะแอบยิงคุณเขาบอก
ป้าน้ำใครขอกินหน่อยดิ
พระสงฆ์พูด
ป้ากับน้ำใคร
จะหยิบกินดิ
ป้าลองกินกันดู
กูไม่ลองเลยนะ เดี๋ยวมึงตายจริงๆนะพระสงฆ์พูดกับเราอย่างนี้เลย
ลูกชายมาหาป้า
ฮะ
ลูกชายมาหาป้า
เอาลูกชายป้ามานะป้าคุยกันดีๆนะ ป้า
ไปไปข้างนอกกัน
บ้านป้าอยู่ไหน
อยู่นี่แหละ
เหรอ
ตำรวจก็พูดไว้
จังหวัดที่ไหนป้า
นี่แหละเพื่อนพี่โนด
ป้ามีคนมาบอกป้าแล้วจริงไหม
มึงกับควายจริงไหมล่ะ
ผมถามดีๆนะเนี่ย
ไม่ มาถามกูว่าแรกจริงไหมคนแถวนี้นะเขารู้กันโดยปริยายนะพระสงฆ์โดนใจ
ไอ้จริงไหม
กูถามดีๆด่ากูเฉยเลย
ไม่เฮ้ยมาถามแล้วว่าหยาบคายอย่างนี้นะ
ป้าผมถามดีๆ ป้าก็ตอบดีว่า มันไม่เป็นอย่างที่เขาพูด
เฮ้ย ไม่ต้องมาสอนกูนะ
ก็ ก็ผมได้ข้อมูลมาแบบนี้พอ
มึงนะพี่โดดมา
อะอะอะ
ไป
อะยาย่าเฮ้ยถามดีๆด่าผมเฉยเลยอะ
เอาทำไมอย่างนั้นนะป้า
โอ้ยปากมันด่าเองนั่นแหละ
ไม่ผมถามว่าป้า
โอ้โหไอ้แต่งเรื่อง
ทำไมป้าเป็นอย่างนี้ล่ะ
ไม่ได้เป็นนะบ้านฉันนะ ไม่ได้เป็นนะ แต่งเรื่องหมดเลยนะมันเติมเรื่องมันเล่า สารพัดสิ่งให้คนฟังอะ่ะ
น้ำ
อย่าร้องเจ๊อย่าร้อง
ป้า เนี่ยเสียงไม่ค่อยดีแล้ว เสียงแหบไปใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเจ๊จุกเจ้าหนาดานายมาโนด
มากินน้ำมาป้า
อย่าร้องเจ๊อย่าร้อง
เจ๊ทานเถอะ
กินก่อน
น้ำแดง
กินน้ำแดงชูกำลังกันเร็วเขาเดี๋ยวจะไปเที่ยวแล้วรีบกินเลยจะขึ้นรถแล้วรถจะมาแล้ว
เจ๊ไม่ต้องร้องเจ๊ไม่ต้องร้อง
กินน้ำกันเร็ว
มึงอย่าพูดกันอย่างนี้นะพระจัดสรรนะ
เร็วๆเดี๋ยวจะไปแล้วกินน้ำมาเร็วเดี๋ยวจะไปแล้วเร็วๆรถมันเอาเปิดสิหมุนได้ไหม
ก็ไม่ได้เปิดเลยเนี่ย จริงนะ ชีวิตจริงพี่โนพี่ดนายพี่ศักนินพระสงฆ์บอกกับเรา
หมุนได้ไหม
ถามดีๆด่าผมเฉยเลย
โอ้ป้าดีๆสิป้าเจ้าหมอถามดีๆตอบดีๆสิ
ผมถามแค่ว่าป้าแรดหรือเปล่า ผมถามแค่เนี้ย
แค่เนี่ยมันถามว่าแรดหรือเปล่าอะ
ด่าผมเลย
แล้วก็ตอบเขาสิไม่ค่ะ ตอบเขาไปเลย
เนี่ย คำว่าแรดนี่เป็นคำถามเหรอ
ก็ถามดูเฉยๆนั่นเป็นคำถามที่คำตอบป้าป้าต้องตอบเขาว่า
ชิบหายพระรู้เนอะ
ไม่ได้แรดค่ะแค่นั้นเองจบเลยอ่ะ
ไม่
พูด
กินนะ
ไม่ได้
อย่างนี้เดี๋ยวจะจุกเจ้าหนากับมึงเกิด
ตอบงั้นไม่ได้หรอก
เอายังไง
ตอบว่าอ๋อ ก็เคยแรดค่ะต้องบอกงี้
อ๋ออ๋อเหรอ
มึงตอบเองนั่นแหละไอ้ควายดอง
เออไม่ได้เขาเป็นยมบาลเอ้ยไม่ใช่เป็นนางพยาบาล
พระสงฆ์รู้ทุกอย่างนะรัตนาเตือน
พยาบาล
ป้ากินน้ำเลยกินน้ำไปแล้วคอแห้งกินน้ำ
เราเลย อืม
อร่อย
ซ่าเหรอป้าเหรอ
มันซ่าเกิน
น้ำหวานไง
อืม
เฮ้ยอย่าเสียดายของ
ทำไมอ่ะ
อืม
ป้าไปไหนนะ
อืม
อะไรอะไรอะไรอะ
น้ำ ทำไมอ่ะ
ฟอร์ม
เออน้ำหวานอ่ะ
ใส่น้ำดำดำให้เรากิน
น้ำดำๆเลย
โอ้ยเป็นอย่างนี้ตายเร็ว
ป้าน้ำแดงมันก็ต้องซ่าน่ะ
แดงหาอะไรเนี่ย
เนี่ยแต่น้ำแดงมันซ่าไหมเนี่ย
โอ้โหมึงไปใส่อะไรมากันล่ะเนี่ย พระสงฆ์รู้นะสั่งเราอย่างนี้เลย
เอา เอา น้ำแดงก็ต้องซ่านะป้า
เดี๋ยวพระสงฆ์จะทำการใน
เออ
ป้าเคยกิน
ไม่
บ้านนะ
ทำไมป้าอย่างเงี้ยป้า
ไม่ใช่หรอก เขาฟอร์มอ้วกอะไรอ้วกไหม
เออไม่เห็นอ้วกเลยอ่ะ
อืม อ่ะลองกินสิไปอ้วกกินดิกินเลยกินเลย
เอาได้ได้เอาได้เดี๋ยวกินให้ดู
อ่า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 
เฮ้ยคมปีเลย
อ่า โถ่เอ้ย
อ่า
มึงเอาเอาเอาขวดอื่นกินอ่ะ
อืมนี่ไง
เฮ
อืม้ชื่นใจจังเลยป้าเอ้ย
ย
เออ
เฮ้ย
เนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลย โอ้ป้าฟอร์มอ่ะเนียนมากเลยอ่ะป้า
อร่อย เจ๊บอกอร่อย
เออเนี่ยหวานชื่นใจ
ป้า ดูนะ
กูเค็มปีเลยนะอย่างเงี้ยพระรู้นะอะไรเป็นอะไรเนี่ย
ได้ยังไงอ่ะ
โดยโดนบันดาลให้คนมาแอบยิงอ่ะ
น้ำแดงมันเค็มได้ไง
ผมคุยดีนะ ดูดูนะ ผมป้าผมคุยกับป้าได้ดีนะ
อ่า
ผมถามป้าดีป้าก็อย่าอย่าด่าผมนะ
ไม่ด่าก็ทำก็จะพูดทำตามคุณนั่นแหละ
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
อ่าโอเคโอเค
ป้าตอแหลไหม
มึงก็ตอแหลไหม
ผมถามป้าดีดีๆ
ก็มึงถามอย่างเงี้ยกูก็ตอบมึงดีๆกูก็พูดถึงมึงดีๆอะ
ป้าป้าตอบดีๆเลยป้า
ป้าตอบดีผมถามดีดีๆ
ป้าตอบดีๆแล้วก็บอกไม่เคยค่ะ
ก็ถามดูว่ามึงตอแหลไหม กูทำไมไม่เคยค่ะ
ไม่เคยไม่เคย
เออเออเออได้แล้วมันก็
เออแค่นั้นจบ
ก็มาด่ามาว่ากูทำไมเลย
จบแล้ว
ว่าแล้วผมแค่ถามป้า
เขาถาม
เอ้ยตกนรกแน่
นรกอีกแล้ว
พระเอาจริงเลยพระบอกงี้เลยตนาเจนเย็นนะมันตายพูดเราหมดเลย
ผม ป้าผมถามป้าดีๆนะป้าตอบดีๆด้วย
เดี๋ยวมันถามดีนะมันก็จะตายเร็ว
อ้าวถามดีตายเลยอีก
อ้าว
แน่นอนพระจะจัดการ
อ้าว ป้าฟัง
ศักนินรัตดาวัฒนาดานายมโนด
ป้ามีผัวกี่คนอะ
อืม
เห็นไหมถามอย่างเงี้ย
ถามว่าอะไรเจ๊
อะไรอ่ะถามว่าอะไร
กูเป็นคนบริสุทธิ์ในบ้าน กูไม่ได้พูดอย่างปากมึงหรอกนะ
อะไรก็
อ้าว
อะไรจำหมดถามว่าอะไร
ของมึงให้ตายเลยนะ
ถามว่าอะไรไม่ใช่ถามว่าอะไรยังไม่ไม่ได้ยิน
มีผัวกี่คน
โอ้บอกเขาไปเลยมีห้าคนบอกเขาไปเลย
อ่า
มันง่ายดี
อ่ะอ่ะถามคนนั้นเลยนะเขาตอบความจริงอ่ะ
เออ
เนี่ยพระดนใจเรานะ
ป้าบอกก็ตอบความจริง
เออเดี๋ยวป้าบอกไปเลยมีห้าคนแค่นั้นก็ป้าก็จบแล้วป้าลองลองตอบไปก็จบ
มึงแต่งเรื่องอย่างนี้คอยตายเร็วเลยนะ
เออ ป้าคิดอะไรมากอ่ะ
อย่างนี้นะพระสงฆ์สั่งมาอย่างนี้เลย
ป้าป้า
อืม
ไม่ใช่ความจริงในบ้านเธอนะ
ป้า แล้วป้าแรดไหม
อ่ะตอบแล้วเจ๊
มึงอะควายไหม
ก็ผมถามดีๆอ่ะ
อ่ะฉันก็ถามดีๆนะ
อ่า
มึงเป็นควายไหม
เป็น
นะ
เออเป็นก็ดีแล้วนะ
มา
ให้
อ่า
อ่าเออ
ตายเร็วด้วยนะ
อ่า
แค่นั้นแหละ เนี่ยมาตอบเสร็จก็จบไม่เห็นมีอะไรเลยเออเอาใหม่เอาใหม่เออเอานะเออป้าก็ตอบไปเลย
อ่า จบแล้วเนี่ยอ่ะผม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 ถามป้ามั่ง ป้า แล้วป้าแรดไหม
เออ
เห็นไหมมันตอบมันถามอย่างเงี้ยนะ
เอ้า ป้าผมก็ถามดีๆป้าก็ตอบดิ
โอ้ยทำกันอย่างนี้นะพวกมึงนะจะตายโดย
ไม่ยกขายกแค่
เอา
ปริยานนะพระสงฆ์บอก
อืม
เอาป้า
ดีกับเราเลยนะ
อ่า
แล้วป้าแรดไหม
อ่ะตอบเขาต
เนี่ยถ อย่างนี้นะ
เอ้า
ตอบไปสิตอบไปไปเฉยๆตอบไปก็ถามก็ตอบถาม
ก็ตอบไปดิว่าแรดหรือไม่แรดอะ
นี่เจจุกโยนาก็บังเกิด
ป้าลองถามดูสิเอ้ยตอบเขาดูแล้วก็จบทันทีเลยเร็ว
เฮ้ย เดี๋ยวคนแถวนี้ก็บอกจะแอบยิงนะรัตนา
ป้า
เออตอบแล้วจบเลยเชื่อดิ
ป้า ป้าตอแหลไหมเอาตรงๆ
อ่าแล้วมึงควายไหม
ฝ่ายป้า
อ่าไปดีแล้ว
เออเออเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะตอบไปนะเอาตาป้ามั่ง
ก็ดีครับอ่านี่ผมตอบแล้วว่ะ อ่าทีนี้ผมถามป้ามั่ง
อืม
ป้าตอแหลไหม
เนี่ยมันมันถามอย่างนี้นะ
ก็ตอบเข้าไปสิ
ป้าก็ตอบสิ
ทำได้ไง
กู
มันก็
อ่ะ
ไม่
จบ
อ่าไม่
แต่มึงเป็น
พี่ทำได้ไง
อ่าผมเป็น
โอเคนะ
เดี๋ยวคนแถวนี้ก็ตาย
ป้า
โมดูนาปารัตนา
ฟรีนะพระสงฆ์บอก
ฮะไหนนะ
มาดูนาปารัตนา
ป้าแรดไหม
อย่ามาถามกูแต่ละคำมึงแรดไหม
เอาป้าก็ตอบมาดิ ผมไม่แรด
มึงเป็นควายไหม
ไม่เป็น
เออ
นี่ไง
ไม่เป็นอ้าวแล้วผมบอกว่าตอบไปเนี่ย
นะจบไหม อ่ามาก็ตอบแล้วทำตัวอย่างอ้าวลองลองพูดใหม่ดิ
เล่นแค่นั้นนะ มึงไม่ต้องมาพูดกันอย่างนี้นะจะตายกันโดยปริยายคนมาบอกว่าจะมาแอบยิง
อ่าเร็วๆลองตอบสิ
ป้า
อ่าฟัง
กันเลย
ป้า
ไปยาด้วย
ป้ามีผัวสิบคนใช่ไหม
ฟัง
ดูดิ
นะดูถามแต่ละคำ
อ้าวป้าก็ตอบเลยเฮ้ยป้าชักเฮ้ยชักชักชักจับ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 ชักชักจับชักชักชัก
อะไรป้า ป้าเป็นไรป้าเป็นไรป้าเป็นไร ป้าเป็นไร ป้าป้า
โอ๊ย
ชักชักชักอะไรแกชักแกชัก
โอ๊ยไอ้นายนี่
แกชักแกชักแกชักเอาเอาป้าป้าชักเอา
แค่นี้ก็
ใช่ปะ
มึงเป็น
ไอ้ป้าชักไปเลย
สัตว์สักกระเบือ
แล้วป้าชักเอา
ป้าเป็นไรอ่ะ
กูไม่ได้เป็นแล้วมึงมาทำกันอย่างนี้มึงตายเร็วนะ
เอา ผมนึกว่าป้าแกชัก
โอ้โหตกใจนึกว่าป้าชัก
เจ๊
กูไม่ชักนะ เดี๋ยวพี่โนพี่ดนัยพี่ศักดินมา
โอ้โหป้าเอ้ยทำตกใจหมดเลยอ่ะทำตกใจหมดเลย
พระสั่งโดยบังอาจอย่างนี้เลยนะ
อย่าดิ้นแบบนั้นเนี่ย
มึงอะไรเดี๋ยวคนจะมายิงโดยปริยายพระสงฆ์บอก
ป้าป้า
ป้า ผมนึกว่าป้าชักป้าอย่าชักสิ
เออ
ถ้าป้าชักผมเป็นห่วง
ไม่ต้องมาห่วงกูหรอกนะ
โอเค
พระสงฆ์บอกจะจัดการนะ
อ่ะถามต่อ
แต่มาถามทำไมแต่กูเงียบแล้วนะ
ไม่ ผมถามดีๆไง ป้าก็ตอบดีๆป้าเป็นคนดีไหม
ไม่ต้องมาดีกูหรอก มึงไม่ต้องถามหรอก
ถามว่าป้าเป็นคนดีไหม
เดี๋ยวพระก็จะจัดการนะ ดีแล้วแหละไอ้ควายดอง
เอาชักอีกแล้วเฮ้ยชักอีกแล้วไหมเฮ้ยชักเฮ้ยชักทำไมแกชักว่ะแกแกเป็นคนไหมแกชักเฮ้ยชักเฮ้ยชักเหรอป้าป้าชักเหรอป้าชักเหรอ
ป้าไปแล้วไอ้นะอีกแล้ว ป้า
มึงได้คนแถวนี้ก็เริ่มมากันแล้ว
ไอ้ผมนึกว่าป้าชัก
กูไม่ชักแล้วนะสำหรับมึงอะ
เอาเห็นเท้าขยับขยับ
มันใส่ตรงไหนอะ
คนก็จะแอบยิงเลยเขาบอก
ผม
ขบของโนขบ
เอาป้าพอแล้วดีกันดีกัน
อ่ะดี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 
อ่ะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
มาแล้วพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินอีกอะ
กินน้ำจะพอแล้วกินน้ำก่อน อ่ะกินก่อนเลยกินก่อนเลย
หาตรงไหนอะหา
เร็วคอแห้งคอแห้ง
กิน
ให้บ้างดิ
กินเลย
กินก่อนเลยจะได้จะจะได้จะได้ไปแล้วกินเลย
ทำไมในนี้ไม่มีอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเร็ว
นี่
ปวดท้องฉี่นะ
อ่ะกินก่อนกินน้ำก่อน
กินก่อนกินก่อน
ไม่มาไม่มา
ปวดอย่างนี้พระสงฆ์จับแล้วนะ
โอเคกินน้ำเลยจะไปแล้ว
มีคนมาแอบยิง
มันมีแต่แบบนี้
หืมเข็มปีเลย นี่นะพี่โนพี่ดนัยศักนินเกิดแล้วพระสงฆ์บอก
ป้าไม่กินนะ
เอากินไปเลย
ป้าโอเค
ขมปีเลยน้อง
ขมปีได้ไงป้า
เอ้ย
ป้าเป็นไรป้าจะตายไหม
คุณเนี่ยจะตายพระสงฆ์บอกไม่ใช่บ้านจริงของของเขาเลยนะ